สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ Isuzu นะครับจำหน่ายรถบรรทุก Isuzu ทุกรุ่นตัวถังทุกชนิดนะครับ รับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ส่งมอบรถฟรีถึงบ้านถึงบริษัททุกทิศทั่วไทยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมรถหัวลาก กันสักหนึ่งคันเนาะอันนี้ก็มีการตกแต่งมาเล็กน้อยจากทางอู่ไหนนะครับ แล้วก็รถเอาไปลากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดกันในคลิปกันเลยครับ ครับก็ให้ชมโฉมกันก่อนเนาะอันนี้จะเป็นรถหัวลาก 10 ล้อ 2 เพลา จากทาง Isuzu นะครับ เป็น เครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังมีตัวเลขแรงม้าอยู่สำหรับ 10 ล้อหัวลาก 2 เพลานะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีเฟืองท้าย 2 ลูกนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานลาก ในทางสมบุกสมบันนะครับ หรือว่าทางขึ้นเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนรถ 4 wheel drive ครับ ค่อนข้างจะใช้งานได้ในทุกๆสถานการณ์นะครับ สำหรับรถหัวลากนะครับ ถ้าสเปคโรงงานนะฮะก็จะเป็นสีขาวล้วนหมดเลยนะครับ จะไม่มีสีน้ำเงินแบบนี้เนาะ อันนี้นะครับเราก็ ส่งรถไป ตกแต่งนะครับ แล้วก็ไปทำระบบด้วยนะครับ คันนี้นะฮะไม่ใช่เอาไปลากหาง พื้นเรียบ หรือว่าหางก้างปลาไปลากตู้อะไรเฉยๆเนาะเพราะว่ามีการ ต่อระบบ เอากำลังจากเกียร์นะครับ ผ่านเกียร์ฝากหรือว่า PTO เนี่ยนะฮะไปในการที่จะอัดน้ำมันไฮดรอลิก ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เอาไปต่อกับหางที่เป็นหางดำได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบ เอากำลังจากเกียร์นะฮะเนี่ยไป อัดน้ำมันไฮดรอลิก เข้ากระบอก dump ที่เราเวลาเรามาต่อเขาเรียกว่าหาง semi dump นะหรือว่าหางกึ่งพ่วงยก dump ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไป ตกแต่งทำสีนะครับ มาจากทางอู่สุนชัย จังหวัดนครปฐมนะฮะก็เป็นอู่ดังอู่เก่าแก่นะฮะที่มีชื่อเสียงมานมนานนะครับ ตัวนี้อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกอะเนาะ ดูจากสติกเกอร์ด้านนอกนะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมคือยูโร 3 นะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ยังมีตัวเลขแรงม้าอยู่นะครับ ก็จะเป็น 360 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 1,422 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ 1,400 รอบนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ยูโร 3 และยูโร 5 เนี่ยก็มีกำลังเท่ากันนะฮะคือมีค่า แรงบิด เท่ากันนะครับ ส่วนแรงม้าเนี่ยต่างกัน ตัวยูโร 5 จะเป็น 349 แรงม้านะครับ ส่วนตัวยูโร 3 จะเป็น 360 แรงม้าตัวนี้นะครับ ถ้าหัวลากนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นรุ่นเดก้าแล้วก็มีคำว่าแท็กเตอร์นะแท็กเตอร์ก็คือเป็นรถหัวลากนะครับ รุ่นท็อปจะสังเกต กระจังหน้านะครับ สองชั้นบนจะเป็นโครเมียมนะ ฮะโครเมียมแล้วก็ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็น ถ้าเดิมโรงงานมันก็จะเป็นสีขาวนะมันจะมี3ชั้น1 2 3อย่างนี้นะฮะตรงบริเวณกระจังหน้านะฮะหัวจะเป็นหัวใหญ่ที่สุดแล้วก็สูงที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ที่สุด ของรถ10ล้อหรือรถ12ล้อ Isuzu นะครับที่จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2เพลา นะครับบริเวณกระจกข้างก็จะให้กระจกฝั่งซ้ายมา3บานนะครับก็คือกระจกกลมเนี่ยเอาไว้มองกันชนหน้าครับบางคนก็เรียกกระจกส่องหมานะ แล้วก็ มองข้างก็จะมี2บานบานบนกับบานล่าง นะครับ บานบนก็ส่องดูระยะไกลบานล่างก็ส่องดูระยะใกล้ นะครับ เพื่อเพิ่มความชัดเจนแล้วก็ปลอดภัย ก็ทำสีมาเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ ก็มีความแวววาวของสีน้ำเงิน แล้วก็หมวกครับสำหรับรถหัวลากเนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยหมวกจะไม่สามารถปรับระดับได้ละ นะครับเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบตายตัวนะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่า แบบปรับได้มันจะ มีประโยชน์มากกว่านะครับ ถ้าไม่ต้องใช้ก็อาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาต้องใช้เนาะเพราะว่าบางคนต้องการปรับ ในระดับที่มันต่ำเพื่อที่จะ เข้าไปรับสินค้าอะไรที่บางทีเนี่ยมันมี หลังคาโกดังก็ดีหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเวลาที่จะโหลดสินค้าอะไรพวกนี้แล้วมันอยู่เหนือรถแล้วถ้าเกิดว่าหมวกเราปรับไม่ได้แล้วมันเกิดสูงเนี่ย ปัญหาก็คือมันจะติดมันจะเข้าไม่ได้มันจะเป็นอุปสรรคเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านะความเห็นส่วนตัวซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนนะก็คงชอบ หมวก รุ่นเดิมนะครับซึ่งมันก็ไม่มีแล้วล่ะตอนนี้มันจะเป็นรุ่นนี้อย่างเดียวนะครับเพราะว่ารุ่นเดิมมันจะปรับได้นะ ทีนี้รุ่นเดิมนะครับเวลาปรับสูงสุดเนี่ย มันก็จะสูงกว่า หมวกรุ่นนี้นะ แล้วก็ถ้าปรับต่ำสุดมันก็จะเตี้ยกว่าหมวกรุ่นนี้นะครับ เนี่ยมันเสียตรงเนี้ยผมว่านะถ้าใช้รุ่นปรับได้เนี่ย ผมว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้หมวกโรงงานนะครับ ก็คือก็ต้องยอมรับว่ามันจะได้เป็นหมวกรุ่นนี้ก็คือปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบทรงเดิมปรับสูงต่ำได้ก็ต้องเป็นไม่ใช่หมวกแท้นะครับ แบบเป็นหมวกเทียบอะไรอย่างเงี้ย นะ ตัวนี้ก็ถ้าลากหางสามเพลานะครับ ก็บรรทุกน้ำหนักรถรวมสินค้าได้ 50.5 ตันนะครับหรือว่า50 ตัน 500 กิโลนะครับตามกฎหมายนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงรถบรรทุก Isuzu นะครับก็สามารถ สอบถามรายละเอียดทาง IsuzuTruck4Sale ได้เลยนะ เรามีบริการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็ส่งมอบรถ ให้ถึงบ้านหรือบริษัทนะครับฟรีทั่วประเทศ นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกดติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น รถรุ่นไหนนะครับตัวถังแบบไหน ใช้งานในธุรกิจอะไร นะครับ ก็ฝากรับชมติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เซลนัทก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ